สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลวันเสาร์มีลงเตะกันเพียบเลยนะฮะ แต่ว่าคู่ที่เราจะหยิบมาวิเคราะห์กันคู่แรกวันนี้ก็จะเป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับทางน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนะก็ย้ำเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ ใครที่อยากจะได้ทัศนะคู่อื่นนอกจากคู่นี้นะฮะ หรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยข่าวสารในวงการลูกหนังนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่แอดตูนสามสามนะครับอ่ะไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งแพ้สเปอร์มาศูนย์ประตูต่อสองข่าวร้ายก็คือล่าสุดครับลูคชอมีอาการบาดเจ็บต้องพักประมาณสองเดือนนะครับ ขณะที่เมสันเมาส์ก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันฮะ จะลงเล่นไม่ได้เลยตลอดในช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แน่ๆ แนวรุกครับราสมุสฮอยลุนนะครับ คอบบี้ไมนู ไทเดลมาราเซีย อามัดเดียโล พวกนี้เจ็บหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมรับเนี่ยเราอาจจะต้องดูฮะว่าใครจะยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะอาจจะเป็นเจ้าหนูอาวาโรเฟอร์นันเดสได้เล่นนะฮะ เซนเตอร์ก็จะเป็นราเฟลวารานครับ จะจับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับ หรือว่าจะเป็นลิซาโดมาติเนสนะฮะ ขณะที่กลางนำโดยคาเซมิโร่ คริสเตียนอีริกเซน แนวรุกจะยังเป็นทางมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เล่นกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดส แล้วก็อเลฮันโดกานาโชเหมือนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งของฟอเรสต์ครับ ของสตีฟคูเปอร์ล่าสุดเพิ่งชนะเชฟยูโดยยิงท้ายเกมนะครับ สองหนึ่ง กำลังใจดีมาก สภาพทีมครับไม่มีโอมาริชาร์ดนะเฟลิเป้ เวนเฮเนซี่ ที่เหลือนะฮะแนวรุกพร้อมหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนแดนจอห์นสันนะไทโวอโวนิยี่นะขณะที่กลางก็นำโดยมอร์แกนกิฟส์ไว้นะฮะรวมไปถึงโอเลลมองกาล่าเกมรับสกอตแมคเคนนาโจบอเรานะครับ คู่นี้ก่อนเริ่มทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดต้องยิงสองลูกนะครับ ซึ่งผมมองว่าแมนยูเนี่ยจะไม่มีลูกชอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีเมสันเมาส์ด้วย ทางเลือกของแมนยูก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูช่วงหลังยังดูค่อนข้างจะสะดุดนะครับ ยังเล่นกันไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ ส่วนฟอเรสต์เนี่ยผมว่าน่าจะมาเกมรับแบบเต็มที่ครับ รอสวนกลับจังหวะทีเด็ดของเบรนเดนจอห์นสันซึ่งผมมองว่าอาจจะมีเรียกว่าทำให้แมนยูระคายเคืองได้บ้าง แต่ว่าคู่นี้ผมมองในจุดที่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะชนะแน่แหละครับ แต่คิดว่าน่าจะทำได้แค่ประตูเดียวครับ ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนแล้วก็แนวรุกเนี่ยไปพึ่งพามาคัสแรดฟอร์ดคนเดียว ตัวเลือกทางอื่นอย่างกานาโชหรือแม้กระทั่งอย่างแอนโทนีเนี่ยโอ้พึ่งพาไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแมนยูอาจจะเป็นเกมที่พวกเขาเอาตัวรอดไปก่อน คิดว่าแฟนแมนยูอาจจะได้เฮครับ แต่ว่าเรียกว่ายิ้มไม่เต็มที่ครับ คือได้สามคะแนนแต่เจ็บตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมองว่าแมนยูจะชนะแค่ประตูเดียวมองที่ฟอเรสต์ดีกว่านะครับอ่ะรับฟังทัศนะแล้วครับ อยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ที่แอดตูนสามสามแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ